แล้วว่า เที่ยงพุ่นล่ะ แล้วว่าเขาข่อยมาตะขายแตงข่อยไปเอาทางเฮียเจ้าเราข่อยอยู่จังสิออกไปเอาเด้อไอ้ดาเพิ่นวางสิละมาหาข่อยโทรไปเดี๋ยวนี้
อืม
เอายามาให้น้ำแน่นี่สิเอา ไอ้ท่านถึงจะเห็นบ่ เอามาให้น้ำแน่นี่กับพวก ถึงจะเห็นบ่มาให้น้ำแน่นี่รวมเนี่ย งาเปียวถอมาใส่ปาก
หืม
เอาเนี่ยว่าใส่ปาก
บ่ใส่ดอกเอาโลด ให้เพิ่น อันนี้คือเมื่อ อันนี้คือเมื่ออาชีพเลยกันนี่ ตะกี้ไปเสียงแล้วเห็นนี่บ่นี่ ทำกันอย่างตี เกิดมาโชว์มันกันนะ โชว์ปองไหนโชว์ปองพุ่นตี
อันตอนใช้มาแล้วก็ไปถุงปุ๋ยนึงจังซี่ล่ะ
เอาบัตรเทนึงก่อนตี
เออ
ว้ายเอาอยู่เลยเด้อขันว่าขัน
น้ำมันอยาก ไรแต่มันมากินไปหรอกคนนะ
ป้าตัวแม่เบิดตัวนี้ให้ทั้งน้ำ เปิดมันกันนะฮะ
ไปน้องมันเนี่ยมาใส่ปลา
ไปน้องมาไปน้อง เจ้ายาไม่ใช่แล้วบ่เนี่ย
ยำห้าควันนี่ยำไปเผยคำ
ป้าตัวนี้
อันนี้ก็แม่รัดบอกเอาไปให้ทีนี้
เอ้ยไม่ยัง ก็เราขอบ่หลายกว่าเยอะ
เจ้ากับเมียบ้านจะมาตึกบิดอยู่มันจากอายคน
ตัวน้อยใช่ไหม
ให้เจ้าขึ้นเป็นสอบของจะมาถึงเธอตัวท้องตัวอยู่เนี่ย
เราเฮ็ดไปนะ
ขายล่าไปตัวตี
นี่เกี่ยวกับซ้ำตัวเดียวนี่เกี่ยวถ่ายอยู่
ไปมันสิเฮียถ้ามันละ
เนี่ยสิ
โอ้ได้